ปลาดึงแล้ว ดึงดักเอ้ยเว้ยไอ้ไอ้ปลาอะไรปลาอะไร
เออเอออุ้ยอุ้ย สวิงสวิง สวิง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 
ว้ายว้ายว้าย
สวิงสวิงสวิง อุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องป่าเขาเราธรรมชาติเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาตกปลาที่เขื่อนแม่ประจันต์เพชรบุรีค่ะ เราจะได้ปลากันไหมตามไปชมกันค่ะ แต่ว่าเราจะพายเรือไปก่อนนะคะ เธอเธอ นั่ง เดี๋ยวเราพายไป พายมั่วๆเอานะพายไม่เป็น วันก่อนนะทุกคนมาตกปลาใช่ปะทิ้งเบ็ดไว้คันนึงไม่รู้เรื่องเลย จนนี่วันหนึ่งอ่ะจะมาตกปลาเห็น เอาเบ็ดหายซะงั้น เดี๋ยวเราจะไปหาว่ามันยังอยู่ปะ
นี่เขาพายเรือปกติต้องหันหน้าพายนี่
มันเป็นสไตล์ค่ะ
เซียนใช่ไหมเนี่ยเซียนเซียนพายเรือแล้วพายกลับหลังก็ได้
พอใช้ได้ไหมอะพอใช้ได้ไหม
พายไปเดี๋ยวบอกทางให้
โอเค
พายฝั่งนี้เยอะ
วันนี้แดดร้อนไหมวันนี้แดดไม่ค่อยร้อน
แต่ก็ร้อนอยู่นะแอบร้อนอยู่เหมือนกัน พายไปพายไป วันนี้อยากพายแล้วก็พายไปเลย ปกติเป็นคนพายให้ แล้วพายธรรมดาโลกไม่จำนะครับเนี่ย
ต้องพายไงล่ะ
พายกลับหลังด้วย อุ้ยปลาว่ายออกไปแล้วนู่นทางนู้นเออนั่นน่ะ
ใช่ปะ
เป็นคลื่นเลยนู่นน่ะโอ้โห
เป้าหมายของเราคือแบบไกลอยู่นะไกลมาก ดีนะวันนี้ไม่มีลมถ้ามีลมนี่คือไม่กล้าไปอ่ะกลัวเพราะว่าตัวเองเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น
พายทางซ้ายเยอะๆ ไปจะ เกือบจะพายเลยเป็นวงกลมแล้ว
ต่อยังคะ อ่าฮะ ไม่ได้ไปค่ะ
อะไรส้มๆนู่นน่ะข้างหลัง นู่นนะ
ยังหาเบ็ดไม่เจอเลย
ใช่เบ็ดปั่นเปล่านะ ไหน
ใช่ และแล้วเราก็เจอ ดีนะไม่มีคนเอาไป
ทิ้งเบ็ดไว้นะฮะดู
พังไปได้
ไม่ได้ทิ้งอะลืม
แล้วดูดีนะมันไม่ไหลไปกับน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเอาพายดีๆอ่าจับปลายมันเลย
เฮ้ยเจอ
นี่ทิ้งเบ็ดไว้ทิ้งอาวุธคู่ใจไว้ได้ไงเนี่ย
เบรกของโปรดเลยนะนี่ ได้แล้วไปไหนนี่ได้แล้ว
อุปกรณ์ยังอยู่ครบ
โอเค
โอเคยังไม่เสียหาย
ไปค่ะ
ไปไปต่อพายเรือไปต่อ
มาถึงแล้วนะทุกคนแต่กว่าจะถึงอ่ะดูระยะทางสิ <sighs> ทะเลาะกันอะทะเลาะกันตลอดทางเลยอะพายเรือ
พายเรือจะเป็นวงกลมฮะ พายไม่รอกันเลยทำให้เรือวนเป็นวงกลมกว่าจะ
แต่ก่อนที่จะไปตกปลาเราต้องขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะหิว ไม่ไหวแล้ว
เธอทำอะไรอะ
เก็บเม็ดกระถิน
เก็บอะไรนะ
กระถิน
กระถิน
แต่มันไม่ใช่ไง
กระถินสายพันธุ์อะไรเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่พันมีหนามด้วยนะ
เออ มีหนามด้วย
เนี่ยเธอ
ไหนมันเป็นยังไง
เนี่ยแกะออกมาจะเป็นอย่างเงี้ย เธอบ้านบอกว่ากินได้เอาเราก็กิน
เนี่ย กินตรงไหนของมัน
กินไม่มันไง
เม็ด
อืม อร่อย ยังมันมันจะขมขม รสชาติมันคล้ายๆกระถินอร่อยดีกรึบๆแบบ
อืม อือฮึ อะไรมาตกปลามีของกินให้ด้วย
นี่ทางนี้จะมีต้นกระถิน ข้างหน้านู่นจะเป็นพุทราพุทราเยอะมาก บอกเลยว่ามาที่นี่ไม่อดแน่นอนจ้าไปไปตกปลากันได้ละ เอาละค่ะตอนนี้เราก็เฟี้ยงไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจุดนี้มันจะมีตัวไหมถ้าไม่มีเราก็ย้ายไปจุดอื่นนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวแล้วเราจะเอาปลาไปทำอะไรบ้าง อุ้ย ลืมชาวบ้านเขาบอกว่าไม่ให้พูดเดี๋ยวมันจะขาดลาบ โอเคช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ให้พูดแบบไหนบ้างนะเช่น
ไม่ให้พูดว่าวันนี้เราจะเอาปลาไปทำทำอะไรกินเอาไปขายเอาไปกินอย่างเงี้ยเขาไม่ให้พูดนะคะแถวบ้านเขาจะถือกัน แต่เราวัยรุ่นไงเราวัยรุ่นเราก็ไม่เป็นไรช่างมัน
อ่าถือว่าแล้วแต่พื้นที่นะครับคือความเชื่อไม่เหมือนกัน เธอทำอะไรอยู่
ย้ายสิปลาไม่ตอดเลย จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ยไปไปกันไปหาจุดใหม่ค่ะทุกคน
ปลาไม่กินแล้วไปหาจุดใหม่กันครับ
ใช่แล้ว
เก็บอุปกรณ์ไป
ล่องเรือหารัก
เอาครับเราก็เตรียมการย้ายมาตกอีกฝั่งหนึ่งฮะ ยังไม่รู้ว่าปลาจะมีหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็อยู่ยาวครับถ้ามีก็ย้ายไปเรื่อยๆ
วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้กินปลาหรือว่าเราจะกินแห้ว เอาแห้วกลับบ้าน จุดที่สองจุดที่สองแล้วไม่รู้จะมีตัวปะ จริงเอาจริงๆนะถ้ามันมีตัวคือลงเบ็ดปุ๊บมันกินปั๊บเลยนะแต่ถ้าไม่มีก็คือตื้อแค่ไหนมันก็ไม่มา เห็นพวกเราตกปลาได้ทุกวันมันไม่ใช่ว่าสบายนะ มันไม่ได้สบายนะคือ หาไส้เดือนยิ่งตอนนี้หาไส้เดือนอะเกือบครึ่งวันไปแล้ว ถ้าเกิดว่า ข้างๆตะลิงอย่างเงี้ย คนก็จะมากวนกันเยอะใช่ป่ะ มันก็ไม่มีปลาก็ไม่กินพอโดนกวนเยอะอะ แป๊บนึงนะกลัวเบ็ดไป นั่นแหละมันไม่ได้สบาย พวกเราหาบางทีปลาปลากินทีอ่ะก็คือเดินหาที่ทั้งวันอ่ะ
อันนี้บนหรือว่าตัดพอนะ
<laughs> บ่นไปเรื่อยแหละ นั่นแหละใช่ ปลาตอด
ปลาตอดแล้ว
ดึงปะดึง
อุ้ย
ไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดนแต่เยอะหมดเยอะหมด
เออเยอะหมดเลย โอ้
ฉลาดนะเราเนี่ย
มันแอบลากไปเลย
เออเอาไม่เอาไม่
เฮ้ยเธอลูกทุนหาย ไหน
โอ้โหมานี่แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไหน
นี่ตัวแรกของเราได้แล้วหมอตะขับ
มาได้ไงตัวติดเดียว
เราปล่อยไปเนาะไม่เอาแล้ว
อืม
ตัวเล็ก ปิ้งไปหาแม่ไป ไม่กิน ปลาไม่ตัดอีกแล้วสงสัยคงจะได้กินแห้วเหมือนเดิม เอาแห้วกลับบ้านดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยไม่อยากกินแล้วปลา
เบื่อปลาแล้วเหรอ
เบื่อปลาแล้วกินปลาทุกวัน กินแห้วดีกว่าไปย้ายที่
เอาละครับป่าป่าหลังจากที่ที่เราย้ายมาครับเมื่อกี้ นางบอกว่าปลาเริ่มตอดแล้วครับ พอดีอยู่ไกลหน่อยไปหยิบคันเบ็ดให้นางมา ที่ลืมไว้ที่เรือนะครับ
อุ้ยไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน
มันเยอะไปแล้วอะ
อืมปล่อยพลาดได้ไงเนี่ย เร็วเร็วเร็วเราย้ายมาหลายที่ละใช้เวลาไปเกือบสองชั่วโมงละ ปลายังไม่ได้สักตัวเลยครับ ไหน อาการมันเป็นยังไง
การ การไม่ค่อยดีเลยแดดก็ร้อนปลาก็ไม่กิน เครียดปวดหัว
ปวดหัว เดี๋ยวรอดูจุดนี้เพื่อปลามา วันนี้น้ำขุ่นนะครับ เพราะว่า
น้องวัวเดินไป
วัวมันเดินไปวัวมันเดินข้ามเกาะได้แล้วครับ
ตีจุดให้ก้นลายเลยดีไหม
อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว
สวิง ใช่แล้วได้ตัวหนึ่งป้า
นะโชว์ท่านผู้ชมหน่อย เป็นไงบ้างตัวแรก
ได้แล้วจุดแรกของเรา
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเก็บก่อนเก็บก่อน
อ๋อกว่าจะได้
เก็บปลาก่อน
ต่อแล้วใช่ไหม
ตอด
เออใช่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 ลากด้วย
ลากไปเลย เอาไปเลย
ต่อสองคันนะคันกลางก็ตอด
เธอมันไม่จมอ่ะ
เออ
มันกินยังไงอ่ะ
ไม่รู้มันอมเหยื่อหรือเปล่า
ทำท่าจะจมแต่ไม่จม ตวัดดูปะ
โดนไหมล่ะ
ไม่โดนเลย
เออ ไม่โดนเลย
ที่เราเห็นป้าวิป้าด้วยแหละ
นู่นครับป้าอยู่ด้านนู้นครับ
ป้าได้เปล่า
เขาบอกว่าได้ตัวหนึ่ง จะโดตัวปลานินตัวนะครับเขาบอก ของเราเพิ่งเพิ่งเข้ามาแค่ตัวเลยครับปลานิน ก่อนหน้านี้ได้ปลาหมอตะกาปล่อยไปแล้วครับ
มากินซะ ดุ้งเลยอะ อาจจะได้ตัวนะเพราะ คันเบ็ดมันยาวไง
ยังไงยังไง โอ้ไม่โดนอีกแล้ว
อยู่บ้านเฉยๆเธอจริงๆอยู่บ้านได้ทำมันไม่กิน ฟิล์มปุ๊บตอบปั๊บ
ต้องต้องต้อง ดึงดีๆ
เฮ้ยคันนี้ต่อคันต่อคันนี้ต่อ
เฮ้ยคันนี้ก็ตอดคันนี้ก็ตอด เอาไงเอาเอาคันนู้นก็ตอด สองคันเลยเอาเอาคันไหนก่อน
เฮ้ยคันนี้มันอมอะ
เฮ้ยคันนี้เออคันนี้มันอมมา
ดึงนะ
ดึงเลยเฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ย
ดึงโดนโดน ว้ายว้ายว้าย
ปลาอะไรปลาอะไร อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ด้วย อุ้ยอุ้ยอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอยู่ไหม เดี๋ยว ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยมันตอดตั้งนานละ
เฮ้ยมันแอบอมเนียนเลยนะแก
โอ้ยตัวที่สองดูอาการครับตัวใหญ่มาก โชว์โชว์
เจ้าแม่ปานินที่ยื้อ
อย่าปิดหน้าดิ
หุยตัวใหญ่อะว่าแล้วมันต้องอม เพราะว่าเบ็ดมันค่อยๆไปค่อยๆไป
อือฮึ โอ้เปิดมาแล้วครับตัวที่สอง ไซส์ดีด้วยตัวใหญ่มา
ไป
อือหือกินเหมือนเหมือนมันตอดแบบปลาตัวเล็กเลย คันไหนอ่ะ อ้าวคันนี้คันนี้ก็จม
คันนี้ก็ต่อ ปล่อยช่างมันช่างมัน
เอาคันเอาคันไหนกันแน่เนี่ย
โอ้ยคันกลางคันกลาง
เอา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  สรุปคันไหน
คันกลางก็ต่อเมื่อกี้ คันนี้
โอ้ยโดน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 อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยแอบกินตัวใหญ่อีกแล้ว
ไหว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนตัวเล็กอะ
ใช่
เมื่อกี้เหมือนเด็กตัวเล็กเลย มอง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 
แต่ตัว กิน
ไม่เล็กนะครับ
กินแบบตัวเล็กแต่ตัว
ดูตัวมันดิ
นี่ดู
อุ้ย
ดู นี่
ไซส์ใหญ่อะ
ดีจังมาถึงแล้ว
มาดึงแล้วดึงดังเอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
เออเอออุ้ยอุ้ย สวิงสวิง สวิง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 
ว้ายว้ายว้าย
สวิงสวิงสวิง อุ้ยสวิงสวิงเร็ว อุ้ยตัวใหญ่
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เก็บทรงไม่อยู่
เก็บตัวไม่อยู่
โอ้โหน้ำกระเด็น
เฮ้ยชอบชอบชอบ
อืม
โอ้โห
น้ำเปียกเลย
โอ้ my god
จับดีๆนะจับดีๆนะ
อุ้ย
จับดีๆจับแน่นๆ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
โอ้โหมันสู้ ทีแรกนึกไม่ใช่นึกว่าไม่ได้ว่าไม่ใช่ไม่คิดว่าจะเป็นปลานิล
รู้ปลาชะโดเหรอ
ไม่คิดว่าชะโดไม่คิดว่าปลานิลนึกว่าปลาตัวอื่น
อ่า อืม
ชนิดอื่นแบบแอบกินอะ
เฮ้ยจับดีๆกินลึกเปล่าเนี่ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยรีบใส่รีบใส่รีบใส่อุ้ย
เร็ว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 
ขี้โม้ไม่ได้ขี้โม้ไม่ได้รีบใส่อุ้ย
โอ้โหนี่แค่สามสี่ตัว
เนี่ย บอกเลยวันนี้ของจริงแน่นอนค่ะทุกคนอุ้ยปลาตอด
ฮะต่อยกันเหรอ
ตอด
ใช่ปะ มาไหมเฮ้ยต่อจริง ต่อจริงต่อจริงอุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งสวยด้วย อ๋อไม่โดนโดนลอกโดนฟ้าลอกแล้วต่อแล้ว
ปล่อยมัน
ปล่อยมันทำไม
ยังค่ะ ปลาสูบปลาสูบอยู่แล้วแถวนั้นอะ ปลาสูบปลาแควอยู่แล้วมั้ง
ปลาเคว
อืมเอ้ยปลาแค่
ตรงเนี้ยเหรอ
อืม แหมไอ้คันยาวมาน้อยแต่มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
นี่ผมเบอร์เหรอแต่แค่ผ่าผ้า
เอาต่อแล้วเนี่ย ต่อแล้ว
แสดงว่าอาจจะเป็นตัวใหญ่นี่แหละแล้วมันชอบกินอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบไม่รู้ไงว่ามันจะดึงเมื่อไหร่แต่เราก็ดึงก่อนเราก็ไม่ได้ตัวใช่ป่ะ
อ๋อไม่ได้ถ่ายในโทรศัพท์ว่ะเจ้ามันมาถ่ายได้เยอะ
เอ้ย ยังไงเนี่ย
อย่างเมื่อกี้ที่ได้อะเรามันต้องเผลอเราต้องเผลอ
เฮ้ยลากลากลาก ใช่เพอ
อุ้ยเห็นไหมนะเห็นไหม
อืมผิดจังหวะเยี่ยมหมดเลย
เมื่อกี้เราเสียงดังที่เราได้ปลาใช่ป่ะ มีคนแอบเห็นพวกเราดูมันตกปลาข้างๆเลย สรุปว่าได้แล้วเพิ่งมาเฟี้ยงได้เลย
ได้ไปแล้วครับดูนี่กำลังเก็บปลาน่ะ
ได้ปลายังคะ ได้แล้วค่ะ
ได้ไปแล้วครับ ตกมาเห็นเราตกได้มาอยู่ข้างๆเราได้แล้วอ่ะ ไวเลย
เสียงดังต้องพูดเบาๆต้องพูดเบาๆเดี๋ยวเขาได้ยิน ท่านผู้ชมคะตอนนี้ของป้าของป้าต่อดีแล้วนะ มันไส้อะ ไม่โดน ไม่โดนค่ะ แดดร้อนนะ
แดดร้อนแดดร้อน
แดดร้อน สวย
สวยไหม
สวย
สวยแล้วก็เงียบ
เงียบ
รอก่อนอย่าเพิ่งไปกวนมัน
รู้สึกว่าจะลงน้ำลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
เท่าเดิมนะวันนี้
อากาศร้อน ป่าต่อ
คันไหน
นี่คันนี้ คันอีแก
เอ้ยคันคันริมซ้าย
อุ้ยยังไงนะยังไงนะ
จมลอยแล้วนะ ยังไง ยังไงอุ้ย
อู้
เห็นเลยไหม
ปลาขึ้น
เออ ข้างๆเลยอะ
ชะโดแน่ๆเลยทุกคน
มันมันขึ้นมาจิบน้ำใช่ป่ะเห็นตัวเลยเห็นหัวมันเลย
อืม พอพอตอนเย็นตอนเย็นช่วงบ่ายอย่างเงี้ยชะโดจะเข้าแล้วมันจะฮุบอยู่อย่างเงี้ยแหละมันจะจิบน้ำอยู่อย่างเงี้ยนู่นไงนู่นไง
อืมนู่นนู่นชะโดจิบน้ำนู่นน้ำกระจาย
แล้วช่วงที่มันมาเนี่ยไออะไรนะปลานิลปลานิลจะไม่ค่อยเข้า แล้วถามว่าได้ชะโดไหม
ต่อแล้วต่อแล้วคันนี้
ข้างไหน
นี่นี่เมื่อกี้มันตอด
ถามว่าได้ชะโดไหมชะโดก็นานๆจะได้ตัว เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันก็ระแวงไงเพราะตัวมันใหญ่แล้วป่ะ
โอเค นี่เริ่มตอดแล้วเริ่มตอดแล้ว
โอ๊ยเจ็บเหลือเกิน
เกี่ยวหมดยังวะ
ไม่รู้ ทุกคนเมื่อกี้เราไปสวิงกุ้งมาได้สามตัว แล้วตัวมันแค่นี้แหละ เราจะเอามาลองตกปลาว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่า เกี่ยวยังไงอะ
เกี่ยวที่เอาเริ่มจากห่างมันก่อนใช่ใช่
ทางนี้เหรอ
เกี่ยวตั้งแต่ปลายห่างมาเลย
นี่ยังไม่ไปอีกเหรอ
กุ้งตัวมันเล็กด้วยแหละ
อืม
อะไรไปเอากุ้งที่ไหนมา
สวิงเอาไงป้า
เอาสวิงที่ไหนสวิง
นี่แหละอันนี้แหละ
เอาที่ใส่ปลานี่แหละ
ที่จะ สวิงปลานี่แหละ คือมันคาอยู่ตรงรังมันใช่ไหม
อืม
เราจะมาลองกันว่าจะมีปลาตอดไหม
อ่ะลองเลย
ลองถ้าคือถ้าได้นี่แบบสุดยอดอะ สุดยอดไม่ต้องขุดไส้เดือนให้เหนื่อยแล้ว
ไอ้อะ
อืมตอดปะ
ไปตกกุ้งมาไป
ว่ามันเล็มนะ รอดูรอดู
กุ้งตัวนิดเดียวไม่ต้องลีลาได้ไหม
อย่าบอกว่าหมดแล้ว
ว่าดิ หมดแล้ว
โอ้หมดจริงๆด้วย
หมด สรุปว่ามันตอดกุ้ง
กุ้งก็กินนะ
กุ้งก็กินแต่เพียงแต่ว่า มันมันยังไงอะเราเคยใช้แต่ไส้เดือนนั้นนะเดี๋ยวเอาอย่างนี้เราจะลองกุ้งใหม่
มันมันใช้เวลานาน
ใช่
กว่าไส้เดือนใช่ไหม
เดี๋ยวไปสวิงก่อนนะทุกคน เดี๋ยวสวิงก่อน เดี๋ยวมาดูใหม่
ทำไมทุ่นมันเอ้ยตอดดึงดึงดึง
เปล่า
เออ มาดึงแล้ว กุ้ง
ว้าวหมด
กุ้งหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยเนี่ยพอใช้กุ้งก็เป็นอย่างเงี้ย
มันกินไวมาก
คือพอมันกินเนี่ยเราต้องรีบดึงเลยโอเคลองเอาอีกตัว
เฮ้ยลากแล้วอะ
ดึงปะ
ลากไปไหนอะ ลากไปไหนอะอุ้ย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 ตัวใหญ่มาแล้ว สวิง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 
โอ้โห
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
ได้ นี่ไงได้แล้วหลังจากที่เงียบไปนาน
เป็นไง เออ เงียบเงียบไปนานเลย
เงียบไปนาน
นึกว่าหายไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่
เงียบไปนานเลย จะได้ไหม
เออไม่รู้ตัวเนี้ยนานละดึงอีกทีเถอะ ดึงเลยมาลักขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยปลานิลนี่ว่า
ได้ได้ ได้
นึกว่าปลาหมอตะกับ
จริงจริงจริง
กินตั้งนาน ไอ้จริงนะตัวนี้มันตอดเล่นๆอยู่นานเลย
นานแล้วเพียงแต่มันระแวงมัน
เราไม่ได้สนใจมัน
คิดว่ามัน คิดว่ามันน่าจะมีตัวตนนะปลาเนี่ย แต่ว่าพอเราดึงมันไม่ได้ไง มันระแวงใช่ปะ
มันระแวงอะ นึกว่ามันตอดเล่นๆเหมือนปลาตัวเล็กเลย
แล้วมันต้องมี ตัวใหญ่ เพราะว่าฉันคือวิญญาณ
ลากแล้วลากแล้ว นั่นแหละคันนั้นแหละคันซ้ายสุด ใช่ใช่ใช่ ดึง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 สิหูชะโดมาแล้ว โอ้ย โอ้ย อุ้ยชะโดมา
ตัวน้อยหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่
ตัวเล็กแต่ก็มา เริ่มมาแล้วชะโด ชะโดป๊อกนะชะโดป๊อก
งับนี่วิธีจับชะโด
ต้องเอาเสียงคมก่อนนะ มันจะไม่กล้าไม่กล้าดิ้น
ใส่สะโพกซะ นี่ชาผู้ชมอุ้ยอุ้ย ย้ายที่มาเนี่ยได้มาแล้วตัวหนึ่งเนี่ยอ้วนปะอ้วนนะ
อืมอ้วนเลย
ท้องป่องเพียว เพิ่งย้ายที่มานะเนี่ย
น้ำแค่นี้เอง
ใช่
น้ำเตี้ย น้ำตื้น
จึ๊บ เนี่ยวิธีจับปลาวิธีจับปลาแบบจับมันแน่น
อืม แล้วใส่ถุงมือด้วย
ใช่ไม่อย่างนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะทิ่มนิ้วเจ็บได้แต่แผลอะ จับใส่สว
นี่เพิ่งย้ายมานะฮะ
เพิ่งย้ายมานะเนี่ย
ตอดไม่ตอดไม่ตอดเลยดึงเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ใช่ใช่ใช่ตอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาไปแล้ว
อุ้ยลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว จะเอาไปไหนอะ
ดึงไหม
เอาไปไหน เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนได้ไง
เราดึงช้าหรือเปล่าเราวิ่งช้าหรือเราวิ่งเร็วไปวะ
เออน่าจะวิชาดูดิ เหยื่อมัน เหยื่อห้อยเลย จะหลุดอยู่แล้ว
ว้า
เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
น่าจะยังอยู่ ต่อแล้วต่อแล้ว น่าตึบตึบเลย
เฮ้ยทางนี้
เอาเอาเอาคันไหนคันไหนก่อน เฮ้ย โดน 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็หลุดเลยปันอ่ะ
หลุดเลย
ปลาอะไรอะปลาตะเพียนปะ
ปลาตะเพียน
ว่าแล้วต้องใช่เพราะตรงนี้เคยหลุดตัวใหญ่ด้วยนะเสียดาย
เอาเอา
อุ้ย เสียดายเว้ย
เอาคันนี้ต่อ เอาเหี้ยเสีย เสียดายอะ อืมหลุดเลยเนาะ เขาทำอะไรเขาทำอะไร เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนด้วยอุ้ยหมอเดี๋ยวไอ้หมอตะกับ
โดน
ปลาหมออีกแล้วครับ
โอ้ยวันนี้ได้แต่หมอตะกับ
ว่าว่ะ
ดูของเราบ้างดีกว่ายังเงียบอยู่เลย
นี่แหละไซส์ปลาที่เราได้ในวันนี้เราจะเอาไปทำเป็นเมนูทอดกรอบใส่น้ำปลาเค็มๆอร่อยค่ะทุกคน นี่ได้สองตัวแหละ คือตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นปลานิลนะนึกว่าปลาอื่นสู้ซะโหนึกว่าไซส์จะใหญ่กว่านี้นะ
อืม
ไปค่ะตามไปชมกันที่บ้านนะคะว่าเราจะเอาไปทำอะไรดีไปทำกับข้าวดูเราจะแบกไปให้ดูย่า แบกไม่ขึ้น
สาวสตองครับแบกปลา หนักไหมนะ
หนักสิ แบกข้ามแม่น้ำเนี่ย มีน้ำมัน อุ้ยมีไข่
ฮะมีไข่ด้วยเหรอ
ไข่นิดเดียว
ไหน
ขนาดตัวใหญ่นะเนี่ย
เนี่ยตัวใหญ่มีไข่ด้วยปกติไม่ค่อยเจอไข่อะโอ้ไข่นิดเดียว ตัวขนาด ตัวเบลเริ่มมีไข่นิดเดียว
ต้องระวังหน่อยนะถ้าใครทำ
นี่ก็ ฝีมือตกปลาก็ใช่ย่อยนะครับ ฝีมือปลายจวักก็เช่นกัน
อุ้ย
ยังไม่ตายเหรอ
ปลายังไม่ตายเฉย ผัดท้อง ไม่มีไข่ตัวนี้ไม่มีไข่
อืม ฝีมือนี่ช่ำชองเหลือเกินในการทำปลา เปิดร้านขายปลาได้เลยนะ
ไปเลี้ยงปลาแล้วก่อนนี้ เลี้ยงปลา เอาไปทอดน้ำปลา
โอ้ย
โอ้ยน้ำมันร้อน
โอ้ยแรงจัด
ต้องใส่น้ำมันร้อนๆอ่ะมันจะสวยโอเค
อืม
เอ๊ะน้ำมันร้อน
นี่น้ำมันกระเด็น
เนี่ยแหละกับข้าวที่เราได้ในวันนี้ มันอร่อยแค่ไหนเรามาชิมกันเด็กโกหกไม่เป็น ขอชิมกัน
เป็นไง
อืม อร่อยเค็มๆกับข้าวสวยแล้วร้อนอะสุดยอดอะ ตามจริงก็หิวข้าวแล้วนะ เขาใส่มาชิมปะ
ให้
อร่อย
เฮ้ยกินก่อนสิ
อร่อยไหม ไหนทำอร่อย
เขาใส่บอกว่าอะไร
อร่อยทำหน้าไง
อร่อยทำได้ยังไง
หืมอร่อยทำมือยังไง อืม
<laughs> พี่ปานทำกับข้าวอร่อยใช่ไหมใช่แม่ทำกับข้าวอร่อยไหมไม่อร่อยโอเคเด็กโกหกไม่เป็น
ดูครับหืมเห็นแล้วหิวตามเลยเนี่ย
อืม
พร้อมกับน้ำจิ้มเนี่ย
อืมอืม หิวครับ
อืมกินไม่รอเลย
ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย ไป